ครับรายการพอดแคสต์ Supersub Thailand นะวันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยอัปเดตข่าวสารกับบอสกิจนะชนภัทรนักสู้นะประธานสโมสรของนครศรียูไนเต็ด
ครับ
สวัสดีครับบอสกิจครับ
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับก่อนอื่นเลยฮะอยากสอบถามอัปเดตฮะพรุ่งนี้อุ่นเครื่องและแมตช์มหาการกุศลครับช่วยเหลือพี่น้อง3จังหวัดที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเนาะยังไงบ้างฮะแนวความคิดแล้วอยากจะส่งต่อกำลังใจให้กับพี่น้อง3จังหวัดยังไงบ้างครับก่อนเกมนั้นนี้
ครับ ครับผม ก็พรุ่งนี้นะฮะเป็นแมตช์ที่ปัตตานี นะฮะเขาขอ เชิญพวกเราไปเตะบอล ด้วยกันกับเขาก็ ด้วยทางภารกิจของสโมสร ที่ว่าเรายังดูแลนักบอลจนถึงสิ้นเดือน ก็มีแมตช์พรุ่งนี้เป็นแมตช์ ก็น่าจะเป็นแมตช์ใช้คำว่าสุดท้ายนะฮะขอ
ครับ
งสโมสรเราแล้วก็ นะฮะ ด้วยการที่เขาบอกมาว่าขอเชิญไปเตะโครงการการกุศลเนี่ยทางผมก็ยินดีอยู่แล้วครับที่อยากไปมากๆก็ไปช่วยแต่เสียดายมากๆที่ผมติดภารกิจอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้ลงไปด้วยตัวเองฮะ
ครับ อ๋อ
เสียดายจริงๆอยากจริงๆอยากไปเจอ แฟนบอลปัตตานีด้วยเพราะว่าในเฟซส่วนตัวผมก็ มีแฟนบอลปัตตานีนะฮะทักเข้ามา
ครับ
ส่วนตัวเยอะมากจริงๆฮะ
อืม
ก็เขาอยากเจอผมอยาก ถ่ายรูปกับผมแต่ก็ขอโทษเขาจริงที่ผมไม่ได้ไปในแมตช์ หลังสุดที่ว่าเตะกันในฤดูกาลนี้ครับ
แต่ก็
ครับผม
ตามวัตถุประสงค์เลยก็คืออยากจะพัฒนาวงการฟุตบอลใต้แล้วนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางปัตตานีชักชวนมาช่วยกันร่วมบุญกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่
แมตช์ทิ้งทวนครับพูดถึงในความที่มันเป็นแมตช์ทิ้งทวนละเท่ากับว่าซีซั่น
ครับผม
2020 ถึง 2021 ของนครศรีมันจะจบโดยสมบูรณ์ครับแล้วอนาคตล่ะฮะในซีซั่นหน้าเชื่อว่าแฟนบอลมังกรแดนใต้เขาก็อยากจะทราบอยู่
ครับผม
คร่าวๆครับ
ว่า ครับ
โค้ชโชคยังอยู่ไหมแผนงานทิศทางจะเริ่มกันอีกทีเมื่อไหร่ฮะพอจะมีแบบว่า guideline timeline บ้างแล้วหรือยังครับ
ได้ก็เริ่มประเด็นแรกก่อนเลย
ครับ
ก็ประเด็นแรกที่ถามว่า โดยเป้าหมายของแมตช์พรุ่งนี้เป็นอย่างไรนะก็บอกก่อนเลยว่าเป้าหมายของแมตช์พรุ่งนี้ ซึ่งเพื่อเมื่อกี้ผมเพิ่งจะกำชับไปในกลุ่มนักฟุตบอล
อืม
ของสโมสรว่าผม อยากได้ฟุตบอลที่มีความสุขที่สุดฮะ
ครับ
ให้โจทย์ฟุตบอลที่ว่าเตะ ฟุตบอลอย่างมีความสุขที่สุดแล้วอยากให้นักบอลทุกคนได้ลง แล้วก็ทุกคนได้สัมผัสเกมสำหรับแมตช์พรุ่งนี้นะนั้นคือเป้าหมายที่จะเตะพรุ่งนี้
ครับ
แล้วก็ส่วนแนวทางทิศทางของสโมสร ต้องบอกกันเลยว่าเหมือนที่ก่อนหน้านี้ ถามมาเรื่องสนามเตะที่จะเตะในปีหน้าก็ตั้งใจแล้วครับว่าจะใช้สนามกีฬากลาง ของจังหวัดนคร
ครับ อยู่ในระหว่างก่อสร้างเนาะอืม
ก็ ใช่ก็ตั้งใจว่าจะให้ แฟนบอลในตัวเมืองได้เข้าถึงง่ายจริงๆนะแล้วก็ ด้วยเป้าหมายทิศทางในอนาคตของ ฤดูกาลหน้าตรงนี้ ก็ได้ประกาศกับ น้องๆไปหมดแล้วว่า
ครับ
รวมถึงทีมสตาฟทั้งโค้ชโชคทั้งทีมสตาฟทั้งนักเตะทุกคนบอกแล้วว่า ปีหน้าคือทางนครปล่อยทุกคนอิสระในการที่จะหาทีมใหม่เล่น
ครับ
เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้แนวทางของสมาคมว่าเขา จะให้กลับมาแล้วก็ใช้รูปแบบอย่างไรเพราะว่า เราไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรในตอนนี้เพราะว่า
อืม
ถ้าตัดสินใจอะไรไปก็อาจจะติดปัญหาที่ทางสมาคมอีกก็เลยต้องรอสมาคมก่อน
อ่า
โดยเป้าหมายในฤดูกาลหน้า ผมยังอยู่กับทีมแน่นอน
ครับ
แล้วก็ในส่วนของสตาฟและนักเตะทุกคน ตอนนี้ให้อิสระในการที่จะ หาทีมใหม่ฮะหาทีมใหม่ก่อนแล้วก็
อืม
ยังไง ปีหน้าถ้าใครยัง ไม่มีทีมหรืออะไรทางสโมสรก็จะเรียกตัวกลับมาฮะ
อืม
ประมาณนี้
อ๋ออ่ะก็ไม่
ก็ตอนนี้ก็ปล่อยนักเตะอิสระ
หมดสัญญาปล่อยไปก่อน
ใช่ครับ
ส่วนว่าอนาคตจะยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งถ้ายังอยากจะอยู่ด้วยกันก็ติดต่อกันมาประมาณนั้น
ทั้ง ครับผม ครับผม ใช่ใช่
อ่า
ซึ่งแนวทาง ก็ต้องรอดูสมาคมว่าสมาคมว่าไงนครศรีถึงอาจจะมีการขยับฮะถ้าสมาคมยังไม่มีการขยับเรื่องแนวทางทิศทาง สโมสรก็ยังไม่กล้าขยับเพราะว่า เราไม่รู้ทิศทางของสมาคมเลยแล้วก็เราเตรียมตัวเองไม่ถูก
อ่า
ครับ
รอใกล้ๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งก็ได้แต่ที่เป็นที่แน่นอนก็คือบอสกิตยังอยู่อ่ะแล้วก็เล็งที่จะย้ายไปใช้ที่สนามกีฬากลางซึ่ง
ใช่ อยู่ครับอยู่ ใช่
สะดวกสบายต่อแฟนฟุตบอลทั่วจังหวัดมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะ
ใช่ครับแต่ว่าปีหน้าในตำแหน่งประธานสโมสรผมอาจจะ รบกวนผู้ใหญ่
อ๋อ
ลงมานั่งในตำแหน่งตรงนี้ให้แล้วก็โดยที่
อ่ะ
ผมอาจจะต้องกลับไปทำงานอยู่เป็นเบื้องหลังเดียวฮะซึ่ง
อืม
จริงๆก็ได้เปิดโอกาสให้คนที่เขามีความสามารถ ในการทำงานเข้ามาบริหารด้วยส่วนตัวผมยังอยู่กับสโมสรแน่นอน
ไม่ทิ้งไปไหนอ่ะมาช่วยกันพัฒนาวงการฟุตบอลนครวงการฟุตบอลใต้ต่อไปเนาะประมาณนั้นอ่ะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ถือว่าอัปเดตพอสมควรครับบอสกิตครับยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากฮะที่มาแชร์ข่าวสารความเคลื่อนไหวของนครศรียูไนเต็ดกันนะครับผมขอบพระคุณมากครับบอสกิตครับ
ได้ครับผม ครับ ครับผม ได้ครับโอเคครับ